สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำร้านอาหารในจังหวัดกาญจนบุรีกันค่ะ ชื่อร้านครัวเจ้านาค่ะ ในบรรยากาศใกล้ชิดธรรมชาติ ท่ามกลางสระบัวนะคะ แล้วก็น้ำสีเขียวมรกต มองแล้วสบายตากับดอกบัวสวยๆเพียบเลยค่ะ ที่นี่มีโซนนั่งเป็นซุ้มส่วนตัวริมน้ำด้วยค่ะ ภายในร้านจัดมุมเคาน์เตอร์ได้น่ารัก แล้วก็สบายตามากๆเลยค่ะ เมนูอาหารก็ไม่แพงนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปหามุมสงบๆนะคะ แล้วก็ร่มรื่นท่ามกลางสระบัวนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งที่โต๊ะตรงนี้เลยนะคะ อากาศร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ที่นี่นะคะ ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของร้านอาหารเจ้านาก็คือเมนูอาหารค่ะ มีทั้งเมนูอาหารไทย อาหารพื้นบ้าน และมีขนมหวานแสนอร่อยด้วยค่ะ นอกจากนี้ที่นี่ก็ยังมีขนมตาลด้วยค่ะ เป็นขนมตาลสูตรบ้านหนองขาวนะคะ อร่อยมากค่ะ ระหว่างที่รออาหารนะคะ เราก็จะเดินชมดอกบัวหลวงไปพลางๆค่ะ ลมพัดเย็นสบายมากๆเลยค่ะ สำหรับร้านครัวเจ้านาร้านนี้ค่ะ ต้นนี้คือต้นบัวหลวง จัดเป็นไม้ล้มลุก มีอายุขัยหลายปีค่ะ ลำต้นก็จะมีลักษณะเป็นเง่าอยู่ใต้พื้นดินนะคะ และที่อยู่เหนือพื้นดินขึ้นมาแต่ว่าใต้น้ำเราเรียกว่าไหลค่ะ บัวหลวงชอบดินเหนียวค่ะ สังเกตว่าใบของเขาจะมีขนาดใหญ่นะคะ ขนาดข้อก็จะประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ ขอบใบเรียบแล้วก็เป็นคลื่นสวยงามค่ะ ใบของบัวหลวงใบก็จะเป็นลักษณะเป็นใบเดี่ยวค่ะ ใบก็จะลอยปริ่มๆน้ำขึ้นมานะคะ ส่วนใหญ่แผ่นใบก็จะชูขึ้นมาเหนือน้ำแบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆนะคะ นี่ค่ะมาแล้วค่ะสำหรับเมนูแรกนะคะ ก็คือแกงคั่วหอยขมนะคะสำหรับที่ร้านนี้อร่อยมากๆค่ะสำหรับแกงคั่วหอยขมนะคะ ในน้ำนะคะมีสีเขียวมรกตมองแล้วสบายตาค่ะ กับดอกบัวหลากหลายสีสันที่เห็นนี้เลยนะคะ สวยงามมากค่ะ ที่โซนยานั่งที่ซุ้มนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมก็คือให้อาหารปลาด้วยค่ะ ทางร้านมีอาหารปลาจำหน่ายค่ะ ขวดละห้าบาทค่ะ มีโซนนั่งรับประทานอาหารเป็นซุ้มส่วนตัวริมน้ำค่ะ ยาสั่งต้มแซ่บ ไก่ทอด แล้วก็แกงคั่วหอยขมค่ะ แล้วก็ยังมียำวุ้นเส้นอีกอย่างหนึ่งนะคะ อร่อยมากๆค่ะ สำหรับร้านครัวเจ๊นา ร้านเปิดบริการเวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ และหยุดทุกวันพฤหัสบดีค่ะ พิกัดตั้งอยู่ริมถนนเส้นทาง สามศูนย์แปดสี่ หนองขาว ท่าม่วง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด สาม หนึ่ง ห้า สาม สาม หนึ่ง สาม ค่ะ และถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่มาเที่ยวที่เมืองกาญแห่งนี้นะคะ อย่าลืมแวะรับประทานอาหารที่ร้านนี้ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ